เรื่องของสติและสมาธิถือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักแสดง ซึ่งดาราในกองถ่ายละครเรือนไหมมัจจุราชน่ะ นอกจากจะต้องท่องจำและทำความเข้าใจบทที่ต้องรับผิดชอบแล้ว ยังมีคิวบูที่ยากยากเข้ามาทดสอบ skill ทางการแสดงเข้าไปอีก พวกเขาและเธอก็เลยมีกิจกรรมระหว่างพักเบรก เพื่อเรียกสมาธิก่อนถ่ายทำกันแบบนี้
อ่ะพูดแบบว่าอย่างนี้นะระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาอย่างเงี้ย
ระนองระยองระยางระนองระยองระยาง
ระยอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ระนองระยองระยางระนองระยองระยาง
ยะลา
ยะลายะลายะลาเอาใหม่ท่องให้ฟังหน่อยช้าๆ
โอเค
ช้า
เดี๋ยวให้พี่เชียร์ทำให้ดูอ่ะ
ระยองอะไรนะระยองอะไรนะ
สติค่ะลูกสาวค่ะ เราต้องแสดงให้นักแสดงรุ่นน้องเห็นสิคะ ว่าเรามีสติค่ะอ่ะ เอาใหม่ค่ะลูกสาว
5 4 3 2ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลา
ระนองระยองนะระยาโอ้ย
ยะลา
โอ้ย
ยะลา
ยะลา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  ระนองระยอง
ยะยางยะยาง
ยะยางยะยางยะยายะยางยะยางยะยามันจะไม่ได้เขียนโจทย์อย่ายากอย่ายาก
โอเคโอเค
อย่ายากอย่ายาก
โอเคโอเค
จริงค่ะ เจ๊เห็นด้วยกับน้องปั่น เพราะถ้านานกว่านี้ เจ๊เดินทางไปจังหวัดยะลาแล้วนะคะคุณลูกค่ะ ประโยคเมื่อสักครู่อาจจะไม่เข้าปากเด็กยุคใหม่อย่างน้องปั่น ครั้งนี้เจ๊ขอให้น้องปั่นส่งโจทย์ง่ายๆให้พี่ๆเขาได้ลองสักหน่อยอ่ะจัดไปค่ะลูก
ยายกินลำไยน้ำลายละยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำยายลายน้ำยายลาย
น้ำยายยายน้ำลายน้ำลายไม่น้ำยาย
ยายลำไยน้ำยายน้ำยาย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกิน ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่เยอะ
ไหลไหลไหล
พี่ว่าไม่ชอบหมดกันเถอะ
เออจริงค่ะ เอาสติที่เหลือไปท่องบทดีกว่า แต่อย่าเผลอเปลี่ยนบทให้เสีย ไปกินลำไยที่ระยองนะคะ
ยายกินลำไยน้ำยายลาย
ระยองอะไรนะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องone31 นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ